อาจารย์ครับอาจารย์จับปอตะคนเลยอาจารย์อนุรักษ์นะครับผมเนี่ย
ครับผม
อาจารย์ชื่อตีมวยอนุรักษ์ยังครับอาจารย์
ธรรมชาติครับ
อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับผมนี่ก็คืออาจารย์ระดับยอดมวยจับตะคนเลยอาจารย์รวมฝรั่งรวมอย่างมือหนึ่งตะคนอาจารย์วันหนึ่งกี่คน
5-6 คน
6 คนหา6 คนเนาะรวมต่างชาติเรารวมคนไทยนี่ก็คืออาจารย์อนุรักษ์นะครับผม นี่ครับผม นี่ก็คืออาจารย์อนุรักษ์นะครับ กำลังจับจิตเพชรอยู่ มวยหมัดนะครับอาจารย์ก็เคยต่อยมวยรอบสูตรหรือเปล่าไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะครับ ก็คืออาจารย์อนุรักษ์นะครับ ครับผม สุดยอดครับ นี่ก็อาจารย์ชูธงครับนี่อาจารย์ชูธงเคยจับเป้าผมตั้งแต่อยู่ศิษย์ซอน้องนะครับผมนี่ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ศิษย์ซอน้องครับ จับกาลิ่มอยู่ แกจะทำมวยเด็กดีมากนะครับผมก็คืออาจารย์ชูธงครับ จับพวกเพชรลุงพวกอะไรครับผม สมัยเด็กจับผมด้วยนะครับต่อยเดิมพันไม่รู้กี่รอบนะครับ นี่ก็คืออาจารย์ชูธงนะครับ สุดยอดมากก็คืออาจารย์ ตอนนี้ก็อาจารย์ปัจจัยนะครับปัจจัยเกียรติชาญสิงห์นะครับเนี่ยอาจารย์จับมาจากคนนะครับเนี่ย แต่สองมาอันแต่รอบจับแต่คนละหาหกคนได้ไป
5 ครับ
5 คนแล้วครับเนี่ยก็คือจับ5 คนแล้วรวมคนไทยคนอะไรก็5-6 คนครับ จับหลายคนไม่ว่าจะเป็นยอดไอคิวเพชรสีหมอกหรือว่าหลายๆคนครับผม แล้วก็ฉลามขาวนะครับทำตั้งแต่ฉลามขาวค่าตัว10,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ยก็คืออาจารย์ปัจจัยครับ ปัจจัยเกียรติชาญสิงห์ จับวันละบางทีก็7-8 คนบางทีก็5-6 คนนะครับ ส่วนเรื่องเงินเดือนนะครับคนถามมาเยอะเทรนเนอร์ที่นี่ จะออกเป็น week หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 15,000 20,000นะครับที่นี่ก็เดือนนึงก็เกือบ 30,000นะครับ ไม่รวมกับนักมวยให้ทิปนะครับนักมวยให้ทิปบางคนต่อยได้เยอะได้ฉีดก็ให้ทีเป็น10,000 20,000 5,000อย่างต่ำนะครับที่นี่ก็คือเทรนเนอร์ที่ค่ายมวยพีเคได้กันทุกคนนะครับแล้วก็ลูกพี่ก็ให้เงินเดือนมีที่หลับที่นอนมีให้หมดนะครับอยู่ฟรีกินฟรีกับข้าวก็ฟรีนะครับก็คือค่ายมวยพีเคนะครับ ก็มีคนถามคนหลายคนครับ ดูเทรนเนอร์การจับเป้าหลายๆคนหน่อย ส่วนนี้ก็อาจารย์ปุ๋ยนะครับจะจับเป้าหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นทั้งค่ายครับมวยหมัด ว่าจะเป็นทำพระจันทร์ฉายเป็นแชมป์ มวยสากลไม่รู้ว่ากี่เส้นนะครับจับเป้าหมัดนี่คือสุดยอดมากนะครับ แกจะจับเป้าหมัดโดย สุดยอดก็คืออาจารย์ปุ๋ยนะครับเนี่ย นี่สุดยอดมากวันหนึ่งจับเกือบ ทั้งค่ายนะครับจับเป้าจับทั้งค่ายไม่ว่าเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนจับหมดนะครับ แกจับแสงมณี พระจันทร์ฉายตะวันฉายแกจับหมดนะครับโชคดีจับทั้งค่ายนะครับเนี่ย แกแข็งแรงมากก็คืออาจารย์ปุ๋ยนะครับเนี่ย สุดยอดจริงครับต้องยอมรับสุดยอดจริง นี่ก็คืออาจารย์ปุ๋ยแข็งแรงมากครับ แสงมณี พูดง่ายๆคือทั้งค่ายครับมวยหมัด เสริมหมัดนี่ก็คืออยู่กับอาจารย์ปุ๋ยนะครับ สุดยอดจริงครับจับเป้าหมัดก็โชคดี นี่ก็คืออาจารย์ปุ๋ยนะครับนี่ก็คือพ่อจ๋าผมครับเด็ดดวงนะครับเนี่ยพ่อจ๋าจับทุกคนแล้วเมื่อนี้ร่วมฝรั่งร่วมคนไทยกันหลายคนเนาะ
สี่ครับ
แต่คน สี่หาคนแล้วเนาะสวัสดีคำ นี่ก็คือครับผมอาจารย์เด็ดดวงนี่ครับผมจับหลายคนไม่ว่าจะเป็นวันฉลองก็จับนี่จับฝรั่งด้วย ครับผม สุดยอดมากครับ มีคนถามหลายคนนะครับให้ผม ถ่ายเรื่องเทรนเนอร์ให้ดูนะครับเนี่ยดูดิครับ สุดยอดมากนะครับนี่ก็คืออาจารย์เด็ดดวง เด็ดดวงเด็ดขาดเป็นพี่น้องกันดอกไม้ป่า ที่นี่จะจับไม่ต่ำกว่า 7-8 คน 5-6 คนมีครับ นี่คืออาจารย์เด็ดดวง มีแต่ยอดมวยนะครับ ยอดมากครับ นี่ขาดไม่ได้เลยก็คือพี่หวังพี่หวังจับกี่คนแล้วพี่ ตะวันฉายพูดถึงตะวันฉายพระจันทร์ฉาย6 คนนะพี่หวังส่วนรวมนี่จะเกือบ10 คนได้นะพี่เนาะเกือบ10 คนก็ยังมี8-9 คนยังมี พี่หวัง7 คนมากสุดคือ 7-8 คน คนหนึ่งต้องมี10 กว่ายก8 ยกนะถ้าเป็นมวยไทย นี่ก็คืออาจารย์หวังนะครับเทรนเนอร์ยอดเยี่ยม ก็คือสมหวังนะครับสุดยอดมาก นี่คือพี่หวังนะครับคนก็ถามมาหลายคนมาก อยากดูว่า เทรนเนอร์ที่นี่มีใครบ้างนะครับ อันนี้ก็คือพี่หวัง จับไม่ว่าจะเป็นเสือคิมเมืองไทยตะวันฉายพระจันทร์ฉายพงศิริ นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ แกจับเป้า แสงมณีด้วยนะครับผมพี่หวังจับหมดนะครับ ถ้ามาพร้อมกันในตายเลย แล้วก็มาจับฝรั่งอีกนะครับช่วยกันเด็ก นี่ก็คืออาจารย์หวังนะครับ พี่หวัง ส่วนนี้ก็บอเบียนะครับบอเบียแต่คนละเบีย จับแต่คนละหาแล้ว นี่ก็บอเบียนะครับก็จับเป้าด้วยนะครับเป็นผู้มวยสอนต่างชาติจับคนไทยจับอะไรเนาะเบียร์เนาะ
ครับ
แต่คนแล้วหาบ่ นี่ก็บอเบียนะครับนี่ก็เป็นลูกอาจารย์สอนนะครับผมบอเบีย ก็สุดยอดอีกคนนึงครับ จับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเนาะไม่ว่าจะเป็นคนไทย ก็คือบอเบียนะครับเนี่ย
ห้วนครับห้วน
ห้วนไหลเดี๋ยวนี้ครับ มาเรียนมวยได้นะครับใครสนใจก็มาได้นะครับบรรยากาศ บอเบียพี่หวัง ส่วนนี้ก็ฟางนะครับผม ฟางก็จะจับฝรั่งจับอะไรแล้วก็ช่วยปั้มด้วย เทรนเนอร์ที่นี่ก็หลายคนนะครับ10 กว่าคนงั้นก็จับไม่ไหว คนนึงก็ต้องจับมีอยู่7-8 คนนะครับ5 คน ก็ฟางนะครับ ฟาง พี่ชายแท้ๆของเพชรเจ็ดสีนะครับ ฟาง ฟางคนใต้เด็กใต้ครับ พี่สอนครับจับตะคนเหรอครับพี่มาเนี่ยนี่ก็คือพี่สอนนะครับ4 คนป่ะส่วนมากก็จะจับก้าวหน้านะครับผมก้าวหน้ามีก้าวหน้าหรือมีไปพี่สอนคนไทย
คนเด็กไกลแล้วก็ฝรั่ง
ใครครับ ฝรั่งแล้วก็ ฝนหลวง ว่าไอ้เพชรพันล้านนะครับ พี่สอนก็จะเป็นเทรนเนอร์ใหญ่ที่สุดเลยคือว่าแบบว่าอยู่นานที่สุดในพีเคตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่อยู่13 เหรียญ นะครับก็มีที่หลับที่นอนให้ที่กินที่อะไรนี่ก็คือพี่สอนก็จะอยู่ที่ค่ายมวยพีเคก็คือพ่อของบอเบียนี่ครับสอนดำผมก็เคยเตะแล้วก็เดิมพันพี่สอนผมเคยเดิมพันหลายเทียเนาะเตะพี่สอนเนาะพันพยักไว้เตะ นี่ก็คือเคยจับผมตอนผมได้ ชนะพันพยักเดิมพันข้างละล้านกว่าบาทนี่ครับ ก็คืออาจารย์สอนจับก้าวหน้าจับอะไรครับ บรรยากาศในค่ายมวยนะครับนะทุกบางคนก็อยากเห็นนะครับ อยากเห็นว่าเทรนเนอร์ค่ายมวยพีเคมีใครบ้างนะครับที่นี่ก็จะมีที่หลับที่นอนนะครับนี่ตะวันฉายก็ปั้มแล้วนะครับผมยอดไอคิวตะวันฉายเย่ให้หน่อยเย่ เย่ <laughs> ผมเจ้าพ่อ หำยาว
ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับตรงแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย่